นายบำรุงปิยนามวานิชหรือที่ไล่ฐานเรียกว่านายกลีหรือซอดยอลีนะครับที่เป็นตัวแทนของพี่น้องชาวอำเภอตะกั่วทุ่ง
ว่ามีจดชื่อไหม ถ้าแต่ไม่ใช่ฟังเราทำนะ หมดเรียนพี่น้องตรงนี้ถ้ามีใครมาบอกว่าเราจดชื่ออย่าเชื่อเพราะเขาจะทำให้พี่น้องโกรธหมด ว่าจดแล้วทำไมไม่ลงซ่อ20 กว่าปีนะคะ เพราะว่าหมดเจอปฏิวัติซ่องหลอทุกคนลืมเราแน่ ใคร ไม่ใช่ดารานะจำได้ไหม ใครบอกว่าอยากฟังเสียงน้องตั๊นตบมือที่
สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ วันนี้ก็ มาหาพี่มดนะคะ พี่มดกันตะวันเบอร์อะไรนะคะ เบอร์1แล้วพรรคประชาธิปัตย์เบอร์อะไรคะ โอเค ขอบคุณมากค่ะ พรรคประชาธิปัตย์เบอร์ โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
พร้อมยัง เจอนางเอกเลว
ท่านนะครับวันนี้กราบขอบพระคุณครับลงจากรถมาเสียงดังฟังชัดต้อนรับนะครับแล้วก็ตลอดระยะกระทรวงอุตสาหกรรมอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาอดีตสสตากและรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ชัยวุฒิวรรณวัฒน์ครับ ชัยวุฒิกับผมเหมือนกันนะครับคราวนี้ แต่ประชาธิปัตย์อยู่มาได้เนี่ยเพราะประชาธิปัตย์ไม่ได้ตั้งขึ้นมาเพื่อใครคนใดคนหนึ่ง ประชาธิปัตย์ตั้งเมื่อปีพ.ศ. 2489 ใครเกิดทันบ้างครับแต่ถ้าเป็นพรรคการเมืองอื่น อย่างผมเอ่ยชื่อพรรควันนี้ถ้าผมเอ่ยชื่อพรรคนั้นพี่น้องก็บอกอ๋อของคุณลุง คนนู้น ผมเอ่ยชื่อพรรค เราก็มาหาข้อยุติร่วมกันนี่คือความแตกต่างระหว่างพรรคประชาธิปัตย์กับพรรคการเมืองอื่นจึงทำให้พี่น้องมั่นใจครับว่าเลือกที่เขาจะออกกฎหมายนิรโทษกรรมบอกคุณไม่รู้เหรอว่าจะมีคนต่อต้านขนาดไหน รู้ครับ อ้าวแล้วคุณรู้แล้วทำไมคุณไม่
กล้องนี้ครับกล้องนี้นะครับ1 2 3โอเค
ไปเข้าเลยนี่
มองกล้องครับชูเลข1หน่อยครับ
ของพวกเราพร้อมกับซ่อซ่อของพวกเรากันตะวันตันเทียนพร้อมกับนายกอบจของพวกเราอดีตนายกอบจในดวงใจนะครับตันโกลีนายกบำรุงของเรา
มากอดเลยค่ะ ขวัญใจมหาชน นี่คอยท่านจนเหี่ยวหมดแล้วค่ะ
เหี่ยวไม่เป็นไรให้คนเหี่ยว
แต่อีกรอบหนึ่งนะครับท่านอดีตรัฐมนตรีอุตสาหกรรมคุณชัยให้กับมดกันตะวันและพรรคประชาธิปัตย์ ที่จริงนอกเหนือจากการมาขอความสนับสนุนโดยส่วนตัว ผมกับคุณชัยวุฒิเที่ยวนี้เราไม่ได้สมัครส อาริฟ ถือว่าเป็นคนรุ่นใหม่ ที่อาสาตัวเข้ามา ผมก็ไปเจอตระเวนไปทั่วหลายจังหวัดนะครับครั้งสุดท้ายเราเจอกันที่กระบี่ ส่วนนายกบำรุงของพี่น้องพี่น้องก็รู้จักดีนะครับนี่ก็เป็นอีกคนหนึ่ง ซึ่งจะเป็นกำลังสำคัญเพราะว่ามีประสบการณ์ทำงานในท้องถิ่น ซึ่งประชาธิปัตย์เนี่ยเราเชื่อมาตลอดในเรื่องการสนับสนุนบทบาทบัตรสีเขียวเบอร์ บัตรสีม่วงเบอร์บัตรสีม่วงเบอร์บัตรสีเขียวเบอร์ สมาธิดีใช้ได้
ที่ของพรรคประชาธิปัตย์ค่ะที่จริงตันเองก็อยู่กับพรรคประชาธิปัตย์มาเป็น10 กว่าปีแล้วก็เข้ามา ตั้งแต่เด็กค่ะแล้วก็มาทำงานกับหัวหน้าอภิสิทธิ์หัวหน้าอภิสิทธิ์เป็นคนให้โอกาสกับคนรุ่นใหม่อย่างตันนะคะเรียนจบกลับมาเราก็อยากเป็นนักการเมืองเลย